สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ที เค Review นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวนาฬิกาแบรนด์ยี่ห้อ WISE กันอีกแล้วนะครับผม นาฬิกายี่ห้อ WISE วันนี้ที่เราจะมารีวิวกันเป็นรุ่น Adamascus AD8 Bronze Limited นะครับ รหัส AD แปด ห้า หนึ่ง B C นะจ๊ะ มาเรามาเริ่มดูกันเลย แน่นอนครับ WISE มาในรูปแบบเดิมเลยคือสไตล์หรูหรา กล่องแบบเดิมหรูหรามากนะครับผม แม่ดูจากภายนอกนะครับ กล่องให้ความหรูหรามากเลย เหมือนกับรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้เลย ที่เป็นรุ่น AD8 นะครับ มา เรามาเริ่มดูข้างในกันเลยดีกว่า ซีลมาอย่างดีเลยนะครับผม อย่างที่ผมได้บอกเอาไว้นะครับ WISE Adamascus AD8 Bronze Limited ตัวนี้นะครับ แน่นอนชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าทำมาจาก Bronze นะครับผม ตัวเรือนเป็น Bronze ทั้งเรือนนะครับผม ส่วนสายเป็นสายหนัง แล้วก็ buckle ก็เป็น Bronze นะครับผม ถ้าท่านผู้ชมถามว่าทำไม Bronze ต้องซีลมาขนาดนี้ เพราะว่า Bronze ตามธรรมชาติของมันนะครับผม มันจะเกิด patina โดยตามธรรมชาตินะครับผม patina คืออะไร patina ถ้าเรียกแบบบ้านๆก็คือสนิมเหล็กนั่นเองครับผม ถ้าเกิด Bronze สัมผัสกับอากาศโดยตรงนะครับผม มันจะทำให้เกิด patina ขึ้นนะครับผม ซึ่งมันเป็นสไตล์ของนาฬิกาประเภท Bronze อยู่แล้วนะครับผม มาเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่านะครับผม นาฬิกา WISE Adamascus ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงออกเลือดหมู พอดูในกล้องอาจจะดูแดงแปร่นไปหน่อยนะครับ แต่จริงๆมันจะออกสีเลือดเลือดหมูนิดนึงนะครับผม ส่วนด้านหลังก็สลักลายโลโก้ WISE เอาไว้นะครับผม WISE Adamascus เรือนนี้นะครับผมเป็น serial หมายเลขที่ ยี่สิบหก นะครับผม ยี่สิบหกทับสามร้อย Bronze Limited Edition นะครับผม ทั้งโลกตอนนี้มีผลิตออกมาแค่ สามร้อย เรือนเท่านั้นนะครับผม ของผมได้เป็นเลขที่ ยี่สิบหก นะครับผม ตัวขอบด้านข้างเป็นออกด้านๆนะครับผม เป็นเงาด้านนิดนึงนะครับผม ตัวกระจกเป็นกระจกแบบโดมนะครับผม ตัวเม็ดมะยมมีสลักโลโก้แบรนด์ WISE เอาไว้นะครับ สายหนังเป็นสายหนังสีแดงเลือดหมูนะครับผม ส่วน buckle เป็น buckle สี Bronze นะครับผมทำเท่าที่ผมอ่านดูคือ buckle นี้ก็ทำมาจาก Bronze เหมือนกันนะครับผม มาเรามาเริ่มตั้งเวลาดูกันเลยดีกว่า เม็ดมะยมใช้วิธีการหมุนเกลียวออกมานะครับผม ระบบขึ้นลานเป็นระบบขึ้นลานด้วยมือนะครับ แล้วก็สามารถเขย่าเพื่อขึ้นลานได้เหมือนกันครับผม ตัวกลไกของตัว WISE Adamascus AD8 ตัวนี้นะครับผมเป็นกลไก เก้าศูนย์หนึ่งห้า Automatic นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ สองหมื่นสองพันแปดร้อย bph นะครับผมหรือว่า beat per hour นะครับ กระจกเป็น Sapphire Crystal เป็นกระจกแบบโดมนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นกระจกแบบ Sapphire Crystal เหมือนกันนะครับ ตัวนี้กันน้ำสูงสุดที่ สองร้อย เมตรนะครับผมเมื่อเม็ดมะยมปิดสนิทนะจ๊ะ เวลาจะเก็บเม็ดมะยมก็กดไปนิดนึง แล้วก็หมุนเข้าไปได้เลยนะครับผมส่วนตัวพรายน้ำของตัว WISE Adamascus AD8 ตัวนี้นะครับผมให้มาเป็น Super Luminova บี จี ดับเบิลยู เก้า นะครับผมให้พรายน้ำมาค่อนข้างจะเต็มตัวเรือนเลย เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับว่าในที่มืดแล้วจะเป็นยังไง อันนี้เป็นรูปแบบพรายน้ำของตัว WISE นะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราวางนาฬิกาไว้ด้านข้างก่อนนะครับ เรามาดูของแถมกันดีกว่านี่นะครับ ของแถมของ WISE Adamascus ตัวนี้นะครับผม สายที่ติดมากับตัวเรือนเป็นสายหนังแท้นะครับ ส่วนสายที่แถมมาให้เป็นสายยาง สายยางแบบ เอฟ เค เอ็ม นะครับผม เป็นยางคุณภาพดีเลยนะครับ ที่ตัวยางมี Quick Release มาให้นะครับผม ไว้สำหรับถอดเปลี่ยนได้นะครับ ที่ยางก็มีโลโก้ WISE สลักเอาไว้นะครับผม WISE มีแถม Buckle Bronze มาให้อีกชุดหนึ่งนะครับผมเอาไว้สำหรับเปลี่ยนนะครับผม หรือว่าอาจจะเอามาใส่ตัว Buckle ยางนี้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากจะถอดออกจากสายหนังนะครับ แล้วก็ใบขอบคุณ แล้วก็ซิลิก้าเจลนะครับ ดูดความชื้น ผ้าเช็ดนาฬิกานะครับ แล้วก็บัตร warranty นะครับผมนี่นะฮะ บัตรเป็นพลาสติกหนานะครับผม หนาน้อยกว่าพวกบัตร เอ ที เอ็ม นิดนึง ส่วนอันนี้ก็เป็นการใช้งานนาฬิกา automatic นะครับผม แล้วก็วิธีการขัด patina นะครับผม ถ้าเกิดเราไม่ชอบ patina เราก็สามารถทำความสะอาด patina ออกได้นะครับผม ตอนแกะออกจากซีลใหม่ๆนะครับผมนาฬิกายังไม่มี patina เกิดขึ้นนะครับผมจะใช้เวลาประมาณสัก สองสาม วันถึงจะเริ่มเกิด patina นะครับผม patina มันจะเป็นเหมือนกับสนิมเหล็กที่เข้ามาเคลือบด้านนอกเอาไว้นะครับผมสามารถขัดออกได้ง่ายๆโดยใช้พวกซอสมะเขือเทศหรือว่าน้ำยาขัดเงาทั่วไปนะครับผม แต่สำหรับใครที่ชอบ patina นะครับผมก็สามารถปล่อยให้เกิด patina ขึ้นได้นะครับ patina มันก็จะทำให้นาฬิกาเปลี่ยนจากสไตล์ออกหรูหรานะครับผมเป็นสไตล์แบบดิบๆนิดนึงนะฮะ จะให้ความแบบ outdoor outdoor สำหรับคนที่ชอบนะฮะส่วนผมชอบ patina อยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้เพราะว่ายังแกะออกจากซีลใหม่ๆนะฮะยังไม่มี patina เกิดขึ้น patina มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อสัมผัสกับพวกออกซิเจนหรือว่าเหงื่อพวกเราอย่างนี้นะครับผม จะทำให้เกิดร่องรอยออกมาเป็นรุ้งๆริ้วๆอย่างเงี้ยฮะมันจะสวยไปอีกแบบหนึ่ง ตรงป้ายของตัว AD8 ตัวนี้นะครับผมก็ ผมได้เป็นเลขที่ ยี่สิบหก นะครับผมเป็นตัวเรือนที่ ยี่สิบหกทับสามร้อย นะครับผม ราคาป้ายอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับผมส่วนราคาที่ผมได้มาตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับผมผม pre-order มาประมาณหนึ่งปีนะจ๊ะ ก็ถือว่าใช้เวลานานเอาเรื่องเหมือนกันครับผมตอนนี้ยังไม่เปิดรับ pre-order ล็อตใหม่นะครับผมของ ของผมน่าจะเป็นล็อตแรกๆเลยที่ขอไปนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว WISE Adamascus AD8 Bronze Limited ตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดท่านใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ครั้งหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับไว้เจอกันใหม่รีวิวครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ